โอ้น้ำใสมากเลยเนี่ย
เออโคตรใสอ่ะ
เขานี่ไงเขาใช้ระบบ
จุลินทรีย์น้ำใสด้วย
เขาเพิ่มออกซิเจนแล้วก็ดูดน้ำเข้าออกไงลูก
จุลินทรีย์น้ำใสด้วย
มันมีออกซิเจนตลอดเวลา ห้องน้ำอยู่ไหนวะพ่อ
ตรงไป ข้างขวาก็ได้ตรงไปข้างซ้ายไปเนี่ยข้างบนเนี่ยนั่นสีเหลืองๆ ข้างร้านกาแฟ
ไหน
หน้าข้างร้านกาแฟสีเหลืองๆมองไปเห็นไหม ครัวป้าบุญพัทยาครับท่านผู้ชม บรรยากาศนะครับ เผื่อผู้ใดสนใจทำโคกหนองนานะ นี่เลยถ่ายให้ท่านดูเลย
ว่า อยู่เอาข้างไหน